อากาศหนาวมากคุณผู้ชม โอ้ แปดองศาเซลเซียส หนาวหนาว โอ้หนาวจัด นี่เลยใส่สูทไป
เป็นมากับอันนี้
<laughs> ตอนนี้มัน
มันคืออีหยังบูเนาะมันคือปลอเนาะ
โอ้โห ได้ปัก โอ้โห นี่เลย
มันลอยน้ำเซ้ย
ลอยน้ำ
อันนี้เราจะได้นกพิราบหนึ่งตัวเนาะ
นี่เลย โอ้
มันก็เป็นผู้น่าจะอยู่เราถึกปากมันก็ตกน้ำตายป้าป้าป้านใจเย็นเลยเนาะทุกคน
มันเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะ
เดี๋ยวตัวป้าตัวป้ามตอบท่านนะครับไปเบิ่งอยู่ท่านเนาะ
สัตว์ เบิ่งอันที่สองเนาะ เอ้า หาย โอ้โห โอ้โห คนเต็มเลย โอ้ เบิ่งคน แต่ตัวนี้เราบ่เห็นโตมันเนาะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นอันที่สามกันเลยเนาะ โอ้ย โคตรหนาว โอ้โห สุดยอด นี่เลย อื้อหือ อืม โดนโดน โอ้โห มานมื้อนี้ มันได้แนวใดวะ คือว่าติดอยู่นี่ อันที่ เบิ่งอันที่สี่ โอ้ บ่ได้ ตัวนี้ หาย โอ้โห บ่ถึก โอ้ ตัวนี้บ่ได้ เบิ่งอันต่อไปกันเลย โอ้ หนาวหนาวหนาว หาย โอ้ ได้อยู่ นกน้อย เราก็มาเบิ่งอันต่อไปกันเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นหลังสุดท้ายนี่นะ โอ้ ได้อยู่ อ้าว มีแต่โตกลับไปใส่ละ โอ้ อยู่นี่ นี่เลย